ด้านสถิติในพื้นที่ภาคใต้ของเรานะคะตลอดระยะเวลา 4 ปีเนี่ยก็ทำให้คนในพื้นที่ภาคใต้เราค่ะสูญเงินไปกว่า 705 ล้านบาทค่ะ มูลนิธิดิจิทัลเพื่อสันติภาพนะคะเปิดเผยรายงานสถานการณ์อาชญากรรมทางไซเบอร์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างปี 2565 ไปจนถึงปี 2000 กลางปี 2568 ค่ะพบว่ามีคดีออนไลน์เกิดขึ้นนะคะกว่า 12,546 คดีด้วยกันค่ะซึ่งก็สร้างความเสียหายอย่างมากนะคะความเสียหายที่พูดถึงก็คือ 705 ล้านบาทค่ะหรือเฉลี่ยคดีนะคะคดีละ 56,000 บาทโดยจังหวัดปัตตานีก็จะมีจำนวนคดีมากที่สุดถึง 5,521 คดีมูลค่าความเสียหายกว่า 259 ล้านบาทรองลงมาก็คือจังหวัดยะลาค่ะ 4,070 คดีมูลค่ากว่า 224 ล้านบาทและจังหวัดนราธิวาส 2,955 คดีมูลค่ากว่า 221 ล้านบาทซึ่งรูปแบบของการหลอกลวงนะคะก็จะมีทั้งหมด 5 รูปแบบด้วยกันนะคะคือหลอกให้ซื้อสินค้าและบริการที่ไม่มีอยู่จริงการหลอกให้โอนเงินเพื่อหารายได้พิเศษการหลอกให้โอนเงินโดยอ้างว่าได้รับรางวัลและการหลอกให้กู้เงินในลักษณะฉ้อโกงแล้วก็ข่มขู่ทางโทรศัพท์เพื่อให้โอนเงินนั่นเองค่ะเหยื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นสตรีผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ประชาชนที่มีรายได้น้อยที่ขาดทักษะ ซึ่งมิจฉาชีพนะคะก็จะใช้หลากหลายช่องทางทั้งโทรศัพท์นะคะข้อความ SMS หรือว่าปลอมเป็นบริษัทขนส่งธนาคารไปจนถึงการชักชวนพนันเล่นพนันออนไลน์ค่ะซึ่งแนวโน้มนี้นะคะก็จะมีขึ้นรุนแรงอย่างต่อเนื่องค่ะและต้นตอก็เกิดมาจากสแกมเมอร์เพื่อนบ้านนั่นเองนะคะก็คืออยู่ที่ประเทศเมียนมาลาวกัมพูชาก็อยากจะเตือนให้พี่น้องประชาชนทุกคนค่ะควร รู้ทันนะคะกลโกงของภัยออนไลน์ต่างๆนั่นเองค่ะ